สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเบิร์ด 59 Auto Car Gallery นะครับผม วันนี้เบิร์ดมีรถมาแนะนำนะครับ เจ้า Isuzu D-Max ปี สองพันสิบหก เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า แซด ครับผม นี่คันนี้มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับผม สีขาวเดิมโรงงานนะครับ สวยมากเลยครับคุณลูกค้า นี่คันนี้เป็นแบบอ่าเป็นไฮแลนเดอร์นะครับ ตัวสูงนะครับ มีไฟเลี้ยวติดกับกระจกให้เรียบร้อยแล้ว รถสีขาวเดิมโรงงานสวยมากครับ รอยขีดข่วนแทบจะไม่มีครับข้างรถนะครับ นี่ โห รถคันนี้เป็นไฮแลนเดอร์ตัวสูงนะครับ สูงมากครับ สูงใช้ได้เลยครับ ไม่ธรรมดาครับ นี่สีขาวกิ๊บกิ๊บเอี่ยมๆครับ แล้วยางหนึ่งเบิร์ดอยากให้ดูครับ นี่ครับยางยางเบิร์ดเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับ เป็นยางมิชลินปีใหม่นะครับ อ่าใช้ยาวๆครับ ไม่ต้องแบบว่าห่วง เดี๋ยวมาดูภายในครับ นี่ภายในเป็นสีดำเดิมโรงงานนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้าไม่เก็บความร้อนเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ มากับพวงมาลัย multifunction นะครับผม ภายใน cab กันครับ cab เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ cab ครับสวยมากเลยครับ ขี้มาเดี๋ยวเบิร์ดพามาดูห้องเครื่องกันครับโห ห้องเครื่องสวยมากเลยครับคันนี้ เบิร์ดกล้ารับประกันได้เลยครับคันนี้ไม่มีชนหนักจมน้ำหรือว่าพลิกคว่ำมาแน่นอนครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนตรวจเจอเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับผมโปรโมชั่นตอนนี้ถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจคันนี้นะครับเบิร์ดมีโปรโมชั่นจองเพียงเก้าบาทขับฟรีเก้าสิบวันแถมโปรโมชั่นอีกเพียบ หากสนใจคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยว่าสนใจครับเสี่ยเบิร์ด หรือลูกค้าท่านไหนที่สนใจแล้วใจร้อนโทรหาเบิร์ดได้เลยเบอร์นี้ครับผมขอบคุณครับ